แกอยากมีแฟนมากใช่ไหม ได้ เดี๋ยวแม่จะหาผู้ชายที่เหมาะสมกับแกให้ เชื่อแม่แล้วแกจะได้ดีเอง นุชไหว้พี่ศักดิ์เขาสิ
สวัสดีค่ะลุง
ลุงเริงอะไร เรียกพี่ศักดิ์ดีกว่านะหนูนุช
ค่ะพี่ศักดิ์
แกไม่รู้จริงๆหรอ ลุงศักดิ์เขาทั้งรวย แล้วเขาก็มีกิจการเงินกู้รายใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้เลย
ฉันจะบอกให้นะ สมบัติเขาเยอะแยะ ชาตินี้ทั้งชาติอ่ะ แกก็ใช้ไม่หมด
แกลองคิดดีๆนะนุชเขารวยมากเลยนะ พี่กับแม่จะได้สบายไปด้วย
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทิพย์
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่มีลูกจนๆแบบแกหรอก
ครับคุณป้า ผมมีของมาฝากด้วยนะครับ
ไม่ต้อง เอาของเน่าๆของแกกลับไปซะ ฉันมีปัญญาซื้อกินเองได้
นี่นุชทำไมเลือกคบคนแบบนี้เนี่ยฮะ ฉันว่ามันไม่เหมาะสมกับแก แล้วก็ครอบครัวของเราสักเท่าไหร่นะ
แต่ นุชกับพี่ฟุกเรารักกันนะคะ
รักกับคนงานก่อสร้างเนี่ยนะ แกรู้ไหม มันจะพาชีวิตแกไปลำบาก
จนแล้วยังไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอีก กล้าดียังไงมาจีบน้องสาวของฉันฮะ
พี่ทิพย์ คุณแม่ นุชคิดดีแล้วค่ะ แล้วก็นุชขอยืนยันตรงนี้เลยว่านุชจะคบกับพี่ฟุกต่อ
ถ้าแกยังคบกับมันนะ แกกับฉันก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลย
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จีนุชถ้าแกตามมันไปนะ แกกับฉันเลิกคุยกันเลย
ยีนุช คุณแม่ยีนุชเป็นหลงผู้ชายจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วค่ะ เอาไงต่อดีคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวแม่จัดการเอง แม่จะให้มันแต่งงานกับคนที่คู่ควรกับมันเท่านั้น
เลิศเลยค่ะคุณแม่
พี่ฟุกนี่ พี่อย่าไปใส่ใจคำพูดของพี่ทิพย์กับคุณแม่เลยนะคะ
นุช พี่เป็นแค่คนงานก่อสร้าง นุชเป็นลูกคุณหนู พี่ไม่อยากให้นุชต้องมาลำบากกับคนจนๆแบบพี่อีกแล้ว
พี่ฟุกทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะคะหนูรักพี่นะ
พี่ขอโทษนะนุช เราคงไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ พี่ขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว ถ้าวันไหนพี่มีทุกอย่างแล้ว พี่จะกลับมานะนุช
พี่ฟุก
พี่ขอโทษนะ
พี่ฟุก
เจนุชแกจะเสียใจไปทำไม แกอยากมีแฟนมากใช่ไหม ได้ เดี๋ยวแม่จะหาผู้ชายที่เหมาะสมกับแกให้
แต่คุณแม่คะ
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นแหละ เชื่อแม่ แล้วแกจะได้ดีเอง เชิญค่ะ นุชไหว้พี่ศักดิ์เขาสิ
ใครล่ะคะแม่ เพื่อนแม่เหรอคะ สวัสดีค่ะลุง
ลุงเริงอะไร เรียกพี่ศักดิ์ดีกว่านะหนูนุช
ค่ะพี่ศักดิ์
งั้นเชิญนั่งก่อนค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ทำความรู้จักกันไว้นะ ต่อไปอ่ะ พี่ศักดิ์เขาจะเป็นคนดูแลหนู
ดูแลอะไรกันคะแม่ นุชมีแฟนแล้วนะคะ และอีกอย่างแม่จะให้นุชมาคบกับคนแก่รุ่นราวคราวเดียวกับพ่อเนี่ยนะคะ
อ้าวหนูนุชทำไมว่าพี่แบบนี้ล่ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะไม่มีค่ะเดี๋ยวหนูเคลียร์ให้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ทำความรู้จักกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะคุยกับลูกเองค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ นุชถ้างั้นพี่ไปก่อนนะ
ขับรถกลับดีๆนะคะ
เจนุชถึงยังไงแกก็ต้องแต่งงานกับลุงศักดิ์เขา
แม่คะทำไมหนูต้องแต่งด้วย
นุชนี่แกไม่รู้จริงๆเหรอลุงศักดิ์เขาทั้งรวยแล้วเขาก็มีกิจการเงินกู้รายใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้เลย
ปล่อยเงินกู้นอกระบบอะเหรอคะหนูไม่อยากแต่งงานกับคนแบบนี้เลย
แต่งแต่งไปเหอะ เดี๋ยวแกก็รักเขาเองแหละ ฉันจะบอกให้นะ สมบัติเขาเยอะแยะ ชาตินี้ทั้งชาติอ่ะ แกก็ใช้ไม่หมด
แกลองคิดดีๆนะนุช เขารวยมากเลยนะ พี่กับแม่จะได้สบายไปด้วย
ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ติดว่าเขารวยหนูไม่แต่งด้วยหรอกนะคะ
ดีมากจ้ะลูก สมกับที่เป็นลูกแม่จริงๆ
เก่งมากเลยน้องสาวของพี่ นี่มันจะได้สบายจะได้รวยไม่จะได้ไปเที่ยวฮ่องกงกันนะแม่เนาะ นี่โน้ตแกก็แต่งงานกับตาลุงศักดิ์นั้นมาตั้งหลายปีแล้วอ่ะเขาได้ซื้ออะไรให้แกบ้างหรอ
ยังเลยค่ะพี่ทิพย์เขาก็ให้เงินใช้ทุกเดือน เดือนละไม่เท่าไหร่เองค่ะ
ตายแล้วยายนุช นี่แกไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเหรอ รู้อย่างเงี้ย ฉันเรียกสินสอดมันแพงๆก็ดี
ทิพย์ไม่คิดเลยนะคะว่าตาแก่นั่นอ่ะจะขี้งกขนาดเนี้ย
เอาอย่างนี้นะยายนุช แม่ว่าแกต้องมีทรัพย์สินอะไรเป็นของตัวเองแล้วนะ
ได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะไปคุยกับพี่ศักดิ์เรื่องนี้เอง
นุชแกก็ให้มันซื้อบ้านให้แกสิบอกว่าแกอยากมีลูกอยากได้บ้าน ไอ้เรื่องปอกลอกผู้ชายเนี่ย พี่ถนัดนะ
ได้ค่ะพี่ทิพย์แต่นุชก็ไม่มั่นใจว่าจะได้อย่างที่หวังไว้หรือเปล่า ช่วงนี้พี่ศักดิ์เขาดูเครียดๆธุรกิจเขากำลังมีปัญหาค่ะ เห็นบอกว่าจะขอลดเงินที่เคยให้นุชทุกๆเดือนค่ะ
ไม่ได้นะยายนุชแค่นี้ก็น้อยอยู่แล้วแกอย่าไปยอมมันนะ
ค่ะคุณแม่
เนี่ยบ้านหลังนี้แหละนุช ที่พี่ซื้อให้นุช
ขอบคุณพี่ศักดิ์มากๆนะคะ ที่ตัดสินใจซื้อบ้านให้นุช
เนี่ยเงินเก็บก้อนสุดท้ายของพี่เลยนะพี่ทำเพื่อนุชเลย
ขอบคุณมากๆนะคะ
แล้วนี่พนักงานขายบ้านโครงการนี้อยู่ไหนคะไม่เห็นออกมาต้อนรับเลย
สวัสดีครับ มาดูบ้านใช่ไหมครับ
อุ๊ย ตายแล้วว่านุชนี่มันแฟนเก่าของแกนี่
สวัสดีครับคุณแม่
ฉันไม่ใช่แม่แก ลูกฉันแต่งงานมีผัวไปแล้วต้องมาเรียกฉันว่าแม่
ขอโทษครับ
นี่ แกเป็นพนักงานขายบ้านที่นี่เหรอ อุ๊ยดีใจด้วยนะที่ชีวิตดีขึ้นแล้วอะ
บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่
หลังนี้15 ล้านครับ 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องโถงใหญ่เลยนะครับ
โอ้โหทำไมแพงจัง
นี่ไอ้พนักงานขาย นี่แกบวกราคาพวกฉันเพิ่มใช่ไหม
คุณป้าครับ คุณป้านี่ยังนิสัยชอบพูดจาดูถูกคนอื่นไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
นี่แกกล้าว่าแม่ฉันเหรอยายนุชแกต้องจัดการผัวเก่าให้พี่นะ
ฮะผัวเก่าเหรอ
พี่ทิพย์
<laughs> แฟนเก่านะคะ
แกหุบปากไปเลยนะ ไปตามเจ้าของโครงการนี้มาให้ฉัน ฉันสนใจบ้านหลังนี้
เจ้าของโครงการก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไงครับ คุณจะคุยอะไรเหรอครับ
ฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง
โครงการนี้ราคาเป็นร้อยล้านเลยนะ พนักงานก่อสร้างแบบแก ฉันไม่เชื่อหรอก
นี่คุณเปลี่ยนไปมากเลยนะนุช ไม่เหมือนคนเดิมที่ผมเคยรู้จัก
เรื่องของฉัน แกไม่ต้องมายุ่ง
สวัสดีค่ะท่านประธาน อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ตามหาทั่วโครงการเลยค่ะ
มีอะไรเหรอครับไมค์
อ๋อ คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอะค่ะ จะมีประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็เลยอยากมาถามบอสก่อนนะคะว่าอยากให้ดิฉันเตรียมเอกสารอะไรไว้ให้ไหมคะ
อ๋อเรื่องนั้นผมมอบหมายให้คุณมิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณไมค์ติดต่อคุณมิ้นได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คุณแม่คะ เมื่อกี้ยายพนักงานเมื่อกี้ เรียกไอ้นี่ว่าท่านประธานเหรอคะคุณแม่หนูไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคะคุณแม่ได้ยินไหม
แม่ก็ได้ยินแบบนั้นแหละลูก
ประธานเหรอ
ก็ผมบอกพวกคุณแล้วนี่ครับว่าผมเป็นเจ้าของโครงการนี้
พี่ฟุกคะ
อะไรเหรอครับ เห็นผมรวยมีเงินเข้าหน่อยท่าทีก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
พี่ฟุกคะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะหนูยังรักพี่อยู่ค่ะ
นุชทำไมพูดแบบนี้แล้วพี่ล่ะ
ฉันไม่เอาแกหรอกแก่ก็แก่งกก็งก
นุช คุณนี่มันเปลี่ยนสีไวกันทั้งครอบครัวเลยนะ
พี่ฟุกไม่ใช่นะคะยังรักพี่เหมือนเดิมเลยนะคะ
แต่ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ที่ผมเคยรักเพราะว่าคุณเป็นคนดี แต่วันนี้มันไม่ใช่แบบนั้น
นุช มาจบเป็นแค่นี้นะ พี่ก็นึกว่าจะจริงใจกับพี่ ที่แท้ก็จะหลอกเอาสมบัติ
เดี๋ยวสิคะพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์คะ
เดี๋ยวค่ะคุณสมศักดิ์
ตายแล้วคุณแม่แล้วแบบนี้ใครจะซื้อบ้านหลังนี้ให้ยายนุชล่ะคะ
ถึงพวกคุณจะมีเงินผมก็ไม่ขายบ้านในโครงการนี้พวกคุณหรอกนะครับ เพราะที่นี่ มีแต่คนนิสัยดี มันคงไม่เหมาะกับพวกคุณหรอกครับ ขอตัวนะครับ
บ้านก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็มาหลอกด่าอีก จะไงคะคุณแม่ ช่วยกันคิดสิคะคุณแม่จะเอายังไงจนนะคะเนี่ยจนค่ะหนูอยู่ไม่ได้หรอกนะคะ
ความรักที่ดีก็หลุดมือไปสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย
หนูมิ้นใครมาส่งเหรอเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลยนะ ดูอย่างลูกสาวฉันสิ ทั้งเรียบร้อยทั้งเชื่อฟัง โตมาไม่เคยฝักใฝ่เรื่องผู้ชายเลยนะถ้าแม่ได้ยายมิ้นเป็นลูกนะป่านนี้คงอกแตกตายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เปลี่ยนผัวเป็นว่าเล่นเลยถ้ามันเกิดพลาดพลั้งนะท้องขึ้นมายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่อ
คุณนี่มันสัมสอนจริงๆเลยผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้นะ ถ้ารับไม่ได้ก็ออกจากชีวิตฉันไป
เออไปก็ได้ผู้หญิงสัมสอนแบบมึงอะกูไม่เอาหรอก
อ้าวหนูมิ้น มีอะไรเหรอคะคุณป้า
หนูมิ้นใครมาส่งเหรอเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้าเลยนะ คนที่มาส่งเนี่ยคนที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
นี่ประโยคหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ทำเป็นไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องก็ผัวแกไง ตั้งทีมฟุตบอลได้หรือยังล่ะ แต่ป้ามันนับนับดูแล้วนะ น่าจะตั้งทีมฟุตบอลได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะ แต่ได้แค่ตัวจริงนะคะ ขาดตัวสำรอง อยากหาตัวสำรองไว้ก็เพราะว่า <laughs> เผื่อตัวจริงบาดเจ็บจะได้ไม่เหงาค่ะ
ลอยหน้าลอยตาพูดอย่างภูมิใจเลยนะมีผัวเยอะไม่กระดากปากหรือไง
ไม่หรอกค่ะคุณป้า มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนสวย ก็คนสวยๆเนี่ยก็ต้องมีหนุ่มๆเข้าหาใช่ไหมคะ
ระวังเถอะจะท้องไม่มีพ่อเข้าสักวัน
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เตือนหนู ประโยคมีอะไรอีกไหมคะ ถ้ามีอะไรเนี่ยสอบถามหนูได้เลยนะคะ
อ๋อไม่มีแล้วล่ะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เออยายมิ้น
ค่ะป้า
แล้วนี่พ่อเธออะตาศักดิ์ไปไหนล่ะไม่เห็นตั้งหลายวันละ
พ่อเขาพักผ่อนอยู่ในบ้านนะคะ ไม่ค่อยชอบออกมาสุงสิงกับใครหรอก
ฉันว่าเขาอายมากกว่าหรือไม่กล้าออกมา เพราะมีลูกสาวแบบเธอไงก็เลยไม่กล้าสู้หน้าใคร จริงไหมยายดา ดูอย่างลูกสาวฉันสิ ทั้งเรียบร้อยทั้งเชื่อฟัง โตมาไม่เคยฝักใฝ่เรื่องผู้ชายเลยนะ วันๆน่ะทำแต่งานทำโอทีจนดึก เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน ฉันนี่นะ โชคดีจริงๆเลย
ค่ะ แล้วป้ามั่นใจได้ยังไงอะคะว่าลูกสาวป้าเนี่ยไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องผู้ชาย
ทำไมล่ะทำไมฉันจะไม่มั่นใจ แม้แต่หางตายังไม่มองผู้ชายเลย
ฉันก็เห็นมาเยอะอยู่นะคะ ไอ้พวกผู้หญิงเรียบร้อยหางตาไม่มองผู้ชาย สุดท้ายเนี่ยก็ท้องไม่มีพ่อ
ไม่มีทางหรอกลูกฉันน่ะไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วผัวก็ยังไม่มีด้วย
ไม่ได้ไปไหน หรือว่าไปแล้วไม่บอก อ๋อถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่บอกเนี่ยเท่ากับว่าแอบไปกับผัวเลยนะคะป้า
ลูกสาวฉันน่ะจะไม่มีวันเป็นอย่างที่เธอพูดเด็ดขาด
หนูจะรอดูก็แล้วกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูขอตัวก่อนนะคะป้า อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าหนูหาผัวสำรองได้เมื่อไหร่เนี่ย หนูจะรีบมารายงานป้าเป็นคนแรกเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ
หน้าไม่อายพูดออกมาได้ฉันละสงสารตาศักดิ์จริงๆเลยที่มีลูกสาวแบบนี้ใช่ไหมยายดา
อืม คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากให้ลูกได้ดีทั้งนั้นแหละ
อืมอ่ะค่าข้าว แล้วแกล่ะไม่คิดจะหาผัวบ้างไงแก่ไปอ่ะใครจะดูแล
เที่ยวยุ่งเรื่องคนอื่นเขาไปทั่ว
อ้าวไม่วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไม่อะแม่ อยู่บ้านกับแม่ดีกว่าหนูขี้เกียจอะ
ลูกแม่เนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยแม่นี่โชคดีนะที่มีลูกแบบหนูอ่ะ ถ้าแม่ได้ยายมิ้มเป็นลูกนะป่านนี้คงอกแตกตายไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ทำไมอะแม่ ไอ้มิ้มทำอะไรหรอ
โอ้ยเปลี่ยนผัวเป็นว่าเล่นเลยถ้ามันเกิดพลาดพลั้งนะท้องขึ้นมายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพ่ออ่ะ
มันไม่ท้องหรอกแม่ ถ้ามันท้องง่ายๆนะ มันคงไม่กล้าเปลี่ยนผัวบ่อยจะไม่ซ้ำหน้าขนาดนี้หรอก
เออมันก็จริงเนาะ เนี่ยเมื่อกี้แม่สวนทางกับยายนุชลูกยายออนอ่ะเปลี่ยนผัวอีกละโอ้ยไม่ไหวเด็กสมัยนี้แม่ตามไม่ทันว้าคิดแล้วก็ปวดหัว
โอ้ยแม่ แม่รู้ไหมว่าแม่เนี่ย มีหนูเป็นลูกนะ โชคดีที่สุดแล้ว
ก็แม่สอนมาดีนี่ลูก
ไม่ คุณดูนี่สิ ผู้ชายคนนี้มันเป็นใคร
นี่ คุณไปได้รูปนี้มาจากไหน
มันไม่สำคัญหรอก ผมได้รูปนี้มันยังไง แต่คุณถ่ายรูปกันแบบเนี้ย คุณมันเป็นอะไรกันแน่
ฉันจะไปนอนกับใคร มันก็เรื่องของฉัน คุณเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเข้ามายุ่งย่ามในชีวิตของฉันเอง ก็รับให้ได้สิ
คุณนี่มันสัมสอนจริงๆเลย ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้นะ ถ้ารับไม่ได้ก็ออกจากชีวิตฉันไป
เออ ไปก็ได้ ผู้หญิงสัมสอนแบบมึงอะกูไม่เอาหรอก
คุณป้าคะ คุณป้าพอจะรู้จักคนที่ชื่อไม้ไหมคะ คนเนี้ยค่ะ
นี่มันยายไม้ลูกสาวประโยคนี่ รู้จักรู้จัก มีอะไรหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วบ้านเขาอยู่ที่ไหนเหรอคะ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย บ้านเขาอยู่ตรงหัวมุมเนี่ยจ้ะ อ้าว มาพอดีเลย
ขอบคุณนะคะป้า แม่ทำอะไรอะ
เพื่อนถามหาอยู่พอดีเลยลูก
เพื่อนเหรอคะ
นี่แกมาตบลูกฉันทำไมอ่ะฉันจะแจ้งตำรวจ
ดีเลยค่ะแจ้งตำรวจไปเลยอย่างมากฉันก็แค่โดนปรับข้อหาทะเลาะวิวาทแต่ว่าคนแถวเนี้ยและคนทั้งโรงพักเขาจะได้รู้กันไปเลยว่าลูกสาวของคุณป้าแย่งผัวชาวบ้าน
นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ มาย ทำไมเขาพูดอย่างนี้ล่ะลูก
แกนี่มันหน้าตาใส่ซื่อจริงๆเลยเนาะแต่ข้างในเนี่ยเน่ากวงแกก็บอกความจริงแม่แกไปสิ ว่าที่แกอ่ะเป็นเมียน้อยของผัวฉันอะ
คือ ผัว คุณชื่ออะไรเหรอคะ
เนี่ยผัวแกคงเยอะเหมือนที่คนอื่นเขาเล่าให้ฉันฟังจริงๆเลยนะ โอ้โหถึงขั้นจำชื่อผัวฉันไม่ได้ฉันจะบอกให้ก็แล้วกันนะ ผัวของฉันอะมันชื่อทัศน์ชื่อทัศน์ทัศน์ที่เป็นหัวหน้าแกไงล่ะ และฉันจะบอกแกให้รู้ไว้นะ ว่าถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับผัวของฉันนะฉันเอาแกตายแน่
มาย มันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆเหรอ
จริงค่ะแม่ ตอนนี้ฉันก็ท้องอยู่ด้วย
ฮะ กิ๊ทองกิ๊ทองกับใครอ่ะ
ไม่รู้แม่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องอะ
ที่ไม้ทำไมแกทำอย่างนี้แกทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนได้
เจ็บ อุ๊ยตายแล้วนี่ลูกสาวป้าทองไม่มีพ่อเหรอคะ ที่ป้าเคยเตือนฉันเนี่ยป้าไม่ได้เตือนลูกสาวป้าเลยเหรอคะ
นี่ยามินแกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันเลยนะ
โถประโยคป้าเองนั่นแหละที่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาไปทั่วพอถึงตาตัวเองเนี่ย รับไม่ได้เหรอคะ
ไปยายไปกลับบ้าน
แม่หนูขอโทษแม่
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง มัวแต่สั่งสอนลูกคนอื่นลูกตัวเองอ่ะกลับลืมสั่งสอน